Broken glass under my feet, crack sharp.
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมศรีลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับนำท่านผู้ชมทุกท่านมาชมการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสในรายการ Nongkun Seanior League Season4 เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับส้มตำสองฝั่งโขงบุกก่อนจากซ้ายไปขวาตรงนี้ ได้ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับของทางด้านส้มตำสองฝั่งโขง วัฒนาคืนคงกระแทกอ้าวแล้วตรงนี้เจ้าโอตัดได้เจ้าโอฝากไปสุรวิทย์แล้วแปรลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ ผิดพลาดเองครับแนวรับของทางด้านส้มตำสองฝั่งโขง แล้วก็โดนลงโทษเลยครับโดยทางด้านสุรวิทย์ครับ เปิดสกอร์ขึ้นนำให้กับทางด้านทวีวัฒน์นำไปแล้ว1-0ตอนสิริกัดแทกขึ้นไปตรงนี้แล้วยังได้อยู่ครับสิริสุขใสตอกส้นมาให้เจ้าโอเจ้าโอปาดเข้าไปแล้วก็เรียบร้อย โอ้แล้วก็คนเดิมครับ หมายเลข9สุรวิทย์ล่าหมาน แม่บวกสกอร์ที่2ให้กับทีมครับขึ้นนำเป็น 2-0 แล้วก็เป็น2ประตูของตัวเองด้วยครับมีโอกาสได้แล้วผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านทวีวัฒน์ FC ครับเอาชนะส้มตำสองฝั่งโขงไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่ที่2ประจำสัปดาห์ที่2ครับฟุตบอล เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเป็น FC บุกก่อนจากขวาไปซ้าย เจ้า แล้วเปลี่ยนจุดตรงนี้ยิงของปิยพงษ์ยังไปติดครับรณชัยสุวรรณวงศ์ตรงนั้นยังประแตะฝากขวามาวันโนกระแทกขึ้นหน้าไปอ้าวเจ้าทิวเก็บได้แล้วแปรลูกนี้อ้าวเรียบร้อยโอ้กลับมานำแล้วทางด้านเฟน FC ครับ จังหวะ ส้มหล่นพอดีครับตรงนั้นของทางด้านเจ้าทิวครับมาการทองแดงเจ้าทิวลุยแล้วดึงจังหวะแต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับคมกริบเลยลูกยิงของเจ้าทิวครับมาการทองแดง บวกสกอร์ที่2ให้กับทีมแล้วก็เป็นสกอร์ที่2ของตัวเองด้วยครับ มีโอกาสลุ้นแฮตทริกแล้วอย่างนี้ขึ้นมาแล้วว่าวัฒนาได้ยิงเหมือนกันตรงนี้นะตามตีไข่แตกได้แล้วครับ วัฒนางานแข็ง ตามมาเป็น1-2แล้วลุยขึ้นมาเจ้าทิวสุดเส้นแล้วดีดมาลูกนี้เอาจนได้ครับเป็นทางด้านธนพัฒน์คงชนะครับ บวกสกอร์ที่3ให้กับทางด้านเฟน FC ขึ้นนำเป็น3-1 อยู่บัณฑิต ฝากที่ชูวงอ้าวช้าไปแล้วแล้วเป็นธนพัฒน์คงชนะโยกไปซ้ายแล้วตรงนี้ดึงจังหวะหลอกแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้ ทางด้านรณชัยออกมาคว้าก็ไม่ถึงบอลตรงนั้นครับ ทำให้ทางด้านเฟนเอฟซีครับขึ้นนำเป็น4-1จากทางด้านธนพัฒน์คงชนะแล้วก็แล้วยิงตรงนี้ยังไปติดที่ประทีปครับ และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับก็เป็น3คะแนนของทางด้านทีมสสแซมภูเก็ต X สทดงป่าตอง X เฟน FC ครับเอาชนะขับเจนไปได้ด้วยสกอร์4-1เดี๋ยวครับก็นำท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่ที่3ครับในสัปดาห์ที่2การแข่งขันฟุตบอลอาวุโสในรายการ Nongkun Seanior League Season4 เกมครึ่งแรกก็กำลังจะเริ่มครับ สัญญาณมาเป็นทางด้านวีภูเก็ตบุกก่อนขวาไปซ้ายแม่ยิงของประกรณ์ตรงนี้ มีกระชอกแต่ยังตามมาเก็บได้ครับทางด้านซิมเจอทางด้านสมรสครับจิ้มทิ้งไป บอลทุ่มครับวีภูเก็ต อนุชิตยิงยัดมาตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้มายัดลูกไฟเข้าใส่ตรงนั้นครับ ล้มปัดไม่ทันครับทางด้านสุทธิเลิศองสมหวัง ทำให้วีภูเก็ตขึ้นนำไปแล้ว1-0เอกพงษ์ให้ไปอนุชิตถ่ายคืนเอกพงษ์เทพพัฒน์ให้ที่อนุชิตมองด้านในแล้วยัดมาหน้ากรอบแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ ธรรมลักษณ์ดวงทิพย์ครับ ฉีกหนีตัวประกบไปยืนอยู่จ่อๆตรงนั้นก็ขึ้นนำเป็น 2-0 เลย ที่ว่างครับสมรสแก้วบำรุง สมรสเปิดยาวขึ้นมาตรงนี้แล้วมงของอภิชาติตั้งได้ยิงด้วยเรียบร้อยครับ ลูกมงตั้งมาของทางด้านสกุลชมเฉลาครับให้มาที่อภิชาติเหล่าทอง ตามมาเป็น1-2ครับ แต่กิมพานุพงษ์ให้ซ้ายไปวิชาญกระแทกขึ้นมาพานุพงษ์ไหลให้อภิชาติเจาะขึ้นไปแล้ววิชิตป้ายมาในกรอบแล้วแปลูกนี้เอายังไปติดเซฟแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อย โอ้เอาจนได้ครับเจ้าเล็กสกุลชมเฉลา ตามตีเสมอได้แล้วครับตรงนี้ กลับมาเสมอกันที่2-2กับตันตุยัดเข้ามาแล้วตรงนี้อ้าว จังหวะเกมรับไปผิดพลาดครับทางด้านเต็กกิมแล้วเป็นจันยงวรวิทยานุสรณ์ครับ จอตรงนั้น กลับมานำเป็น3-2อีกครั้งหนึ่งครับ แพง3แล้วสัญญาณมา พิชาติยัดไปแล้วไขว่ของเจ้าเล็กสกุลไหลตรงกลางแล้วแปรของวิชาญ เรียบร้อยนะตามตีเสมอจนได้ครับวิชาญจำปาดา เสมอกันที่3-3ปล่อยบอลเร็วครับสมรสขวาที่เจ้าโกโก้ครับพานุพงศ์ยัดเข้ามาในกรอบแล้วแปรของสกุลยิงซ้ำอีกทีเรียบร้อยโอ้เจ้าเล็กสกุลชมเฉลา กลับมาพลิกแซงเลยครับนำเป็น4-3แล้วธรรมาลักษ์ยิงตรงนี้แม่อัดกำแพงซะงั้นและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับจบเกมเป็น3คะแนนของทางด้านเต็กกิม FC ครับ เฉือนเอาชนะทางด้านวีภูเก็ต FC ไปด้วยสกอร์4-3ครับก็กลับมาชมเกมในคู่ที่4กันต่อครับ ในรายการ Nongkun Seanior League Season4ครับใน เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเป็นทางด้านเอประตูรีโมทมายิงลูกนี้เลยของทางด้านสุวัฒน์ชัยสุวรรณกระแทกขึ้นไปอภิชัยนาคพงศ์อภิชัยกลับตัวยิงตรงนี้ เฉียวเสาไปนิดเดียวครับลูกครับตัดได้ให้ที่ชลสิทธิ์เข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ ยังปฏิเสธได้ครับทางด้านเจ้าเอบุญยฤทธิ์บัวปั้นครับของทางด้านเอประตูรีโมท ทุ่มฝากมาที่เกชาเล่นกับอัสนาวีจะพลิกหนีตรงนี้แล้วยัดเข้ามาในกรอบแล้วแปรเรียบร้อยเลยครับ บอลมันมาเข้าเท้าพอดีทางด้านสุวัฒน์ เปิดสกอร์ขึ้นนำให้กับทางด้านเอประตูรีโมทครับ นำเป็น1-0ยศขอออกขวาสุทธิชัยจะป้ายขึ้นไปตรงนั้นอ้าวแล้วหนีมาได้ครับเข้าซ้ายยิงลูกนี้แม่สุนทรแซ่ตองแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยโอ้เป็นทางด้านอภิชัยนาคพงศ์ครับ ตีเสมอให้กับทางด้านคิงตู้แช่ได้ครับ กลับเข้าสู่เกม แล้วยังได้เป็นบอลบุกอีกทีครับของทางด้านคิงตู้แช่ครับจากเตะมุมนรงไหลมาแล้วสุทธิชัยยัดเข้าไปอ้าวเรียบร้อยเลยตรงนั้น สุทธิชัยชัยสุวรรณครับ กลับมาพลิกแซงเลยทางด้านคิงตู้แช่ แซงเป็น2-1ครับของทางด้านคิงตู้แช่จากบอลทุ่มฝากมาสุวิทย์ วางออกขวาแล้วสุทธิชัยตรงนี้ได้ยิงอ้าวแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้คมกริบเลยลูกยิงของทางด้าน เจ้าสุทธิชัยชัยสุวรรณ ขึ้นนำเป็น3-1แล้วครับประตูที่2ของตัวเองครับ ตรงนี้ถลำแล้วครับทางด้านนารูโตะและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ3คะแนนของทางด้านคิงตู้แช่ครับ เอาชนะเอประตูรีโมทไปได้ด้วยสกอร์3-1ครับก็นำท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาชมเกมกันต่อครับในคู่ที่5ประจำสัปดาห์ที่2ครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ MSKG เล่นก่อนซ้ายไปขวาแม่ยิงยัดของทาง ด้านณัฐพงศ์ตรงนั้นยังไปติดนุกูล ดึงจังหวะแล้วยัดไปอ้าวที่ว่างครับอาโนดได้ลุยแล้วตรงนี้ล็อกเข้าขวาตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้เรียบร้อย แม่ปฏิเสธไม่ออกครับทางด้านเกิกพันธ์ ทำให้ MSKG ครับขึ้นนำไปแล้วครับ1-0จากอานุพันทิพย์ เกมกันใหม่ครับตรงนี้เลดไดมอนด์ ปิยพงษ์ชะเอม ให้มาที่ปาลมจะฝากอ้าวแล้วติด กลับมาเป็นเกมของทางด้าน MSKG อีกแล้วตรงนี้ เจ้าวาลินน่ะลงมาขอแล้วถ่ายคืนไปวิทยาสามทองครับ ออกขวามาอนุกูลเจริญกุล อนุกูล ถ่ายไปวิทยาแล้วเคาะของทางด้านณัฐพงษ์มาแจ้งเอาเสียบอลปาลมให้ไปประพันธ์ ย้อนอ้าวแล้วมาเข้าทางเจ้าเอสอนเพชรเจ้าเอลงจริงเรียบร้อยเลยครับ เลือกเสาไกลตรงนั้นครับบอลเลียดเลียดหน้าเกิกพันเอาไม่อยู่ครับ กันใหม่ครับตรงนี้เลดไดมอนด์ ย้อนมาประพันธ์ ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับของทางด้านเลดไดมอนด์ บอลย้อนขึ้นมาของเลดไดมอนด์ตรงนี้อ้าว เสียบอลแล้วเจ้าเฟสเจ้าอนุกูลยกให้ที่ทางด้านกฤษดาเคาะเข้าในแล้วไหลต่อเจ้าเอล็อกหนีเข้าซ้ายแล้วจิ้มลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ เป็น3-0แล้วก็เป็นประตูที่2ของตัวเองครับทางด้านเจ้าเอสอนเพชรชาติมนตรีกฤษดาแล้วถ่ายมาเจ้าเฟสเอาแล้วได้ดวลแล้วปั่นลูกนี้ชนสามเหลี่ยม ขึ้นมาของเลดไดมอนด์ตรงนี้อ้าว เสียบอลแล้วเจ้าเฟสบังเจอสองด่านแตะหนีไปได้เข้าไปในกรอบยัดเข้าไปแล้วแปะเรียบร้อยเลยครับ เป็นทางด้านกฤษดาราชานาครับ เดี่ยวเดียวอยู่ตรงนั้น ไม่เหลือ นำห่างเป็น4-0สันติชัยเจออนุกูลกระดกมากฤษดาบังเอาไว้แล้วย้อนคืนตรงนี้อ้าวเราได้ตัดกลับมาวิโรจน์ยิงลูกนี้อ้าวตีไข่แตกได้เหมือนกันครับเป็นทางด้านวิโรจน์ปลูกไม้ดีครับ ตามมาเป็น1-4 แถว2แปรของอาโนดมายังไปติดครับ และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของ MSKG by ผึ่งผายซีเนียร์ครับเอาชนะเลดไดมอนด์ไปได้ด้วยสกอร์4-1ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับ เกมคู่สุดท้ายครับประจำสัปดาห์ที่2ในรายการ Nongkun Seanior League Season4 ครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านธรรมรักษ์ได้เริ่มเล่นก่อนแล้วยิงของเจ้าดาบเคนดึงจังหวะ ให้แล้วสมยศลองยิงมาตรงนี้นะธรรมากรครับยังปาตินป่าลุยแล้วซ้ายมีขวาแล้วให้มาตรงนี้แปะ ยังไปติดครับลูกแปะเจ้าหนุ่มอนุชาเล่นกับทางด้านสมยศแล้ววางเท้ายิงลูกนี้ยังไปติดครับ อากาลิศ ตรงนี้บอลปั๊มกันอยู่แล้วแปรลูกนี้เจ้าคิม โอ้ยกลางพิธีนันบัวศรีเล่นสั้นๆกับเจ้าเล็กมานะ คืนกลับมาพิธีนันลองยิงไกลแล้วเจ้า ตรงนี้ บอลมันมุดเข้ากรอบไปเลยครับ บอลมันน่าจะมีฉลับทางด้านสุวิทย์ด้วยครับทำให้ทางด้านจิรพัฒน์เก็บทรัพย์นั้นหลงเลยครับ โอ้แล้วก็ขึ้นนำแล้วตรงนี้ธรรมรักษ์ FC ครับได้จากทางด้านพิธีนันบัวศรี ในกรอบแล้วโอ้โหแม่ไปชนกันเองตรงนั้น และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวครับจบเกมครับเป็นทางด้านธรรมรักษ์ FC ครับเฉือนเอาชนะหอยป้ายแดง XAB อันดามันไปได้ด้วยสกอร์1-0